คุณว่าองค์กรคณะสงฆ์เนี่ยจะต้องปรับใหม่ไหม ผมจะชี้ก่อนว่าปัจจุบันนี้ปัญหาก็คือว่าเราใช้วิธีควบคุมจากส่วนกลาง และก็มีมือมีไม้ของส่วนกลางก็คือสำนักพระพุทธศาสนา
ครับ
ก็เสียชื่อเสียเสียงไปเรียบร้อย มีการเอาเงินทอนจากวัดทั้งหลายในอดีตจำได้ไหม
อ่า
ผู้บริหารวัดทั้งหลายก็ดูว่าส่วนกลางจะว่าอย่างไง อยากจะได้ชั้นยศจากพระครูให้มาเป็นท่านเจ้าคุณ
อ่า
จากชั้นธรรมดาก็ให้เป็นชั้นธรรมชั้นเทพอะไรก็ว่าต่อไปก็กลายเป็นเหมือนระบบราชการ
ครับ
ศูนย์กลางอยู่ที่กระทรวงมหาดไทย
ครับ
หรืออยู่ที่กรุงเทพ นี่ก็เหมือนกันเลย
อ่า
คุณคิดว่าอันนี้ต้องปรับไหม ต้องกระจายให้วัดอยู่กับชุมชนไหม
มันควรจะอย่างนั้นนะครับนะครับอาจารย์บางทีเราเห็น <coughs> เจ้าคณะภาคภาคไปอยู่นู่นชนบท แต่ตัวเจ้าคณะภาค อยู่อยู่วัดจำวัดในกรุงเทพ
อืม
อย่างนี้เนี่ยคือระบบการบริหาร หรือการปกครองสงฆ์ในปัจจุบันนี้เนี่ยไปเอาระบบศักดินาสมัยเก่ามาใช้เมื่อเป็นพระ ชั้นราชชั้นธรรมชั้นเทพแล้วจะสามารถแต่งตั้งระดับพระพระครูประหลัดพระครูได้กี่รูปมีอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยมันควรจะเลิกตรงจุดนี้ไปได้แล้ว